คล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2568
วันนี้เวลา 8:08 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปท่าวาสุกรี พระราชทานพระราชวโรกาสให้อธิบดีกรมปศุสัตว์และข้าราชการกรมปศุสัตว์เฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายโคจำนวน1คู่สำหรับทรงปล่อยชีวิตเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2568 จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้อธิบดีกรมประมงพร้อมด้วยข้าราชการกรมประมงเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพันธุ์ปลาน้ำจืดจำนวน 9 ชนิดได้แก่ ปลาตะเพียนขาว ปลาตะเพียนทอง ปลายี่สก ปลาแก้มช้ำ ปลาสร้อยขาว ปลากระแห ปลาโพง ปลาชะโอน และปลาเทพา รวม 590,000 ตัว เพื่อทรงปล่อยเป็นการบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2568 เวลา 8:31 น.เสด็จออกณสนามหญ้าหน้าพระตำหนักใหม่วังสะปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยข้าราชการกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายนกเขาชวา 71 ตัวเพื่อทรงปล่อยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2568 จากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงออกรับแจกันดอกไม้พระราชทานและของขวัญพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2568 โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณโปรดให้เชิญแจกันดอกไม้และของขวัญไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2568 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระปรีชาสามารถหลายด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านอักษรศาสตร์และดนตรีไทย ทรงนำมาใช้ในการอนุรักษ์ ส่งเสริมและอุปถัมภ์ด้านศิลปวัฒนธรรมของประเทศ จากพระราชกรณียกิจในด้านศิลปวัฒนธรรมนี้ จึงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายพระราชสมัญญาว่า เอกอัครราชูปถัมภก มรดกวัฒนธรรมไทย และวิสิตศิลปิน นอกจากนี้ยังทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ ทั้งด้านการศึกษา การพัฒนาสังคม และสุขภาพอนามัย ทรงมีโครงการในพระราชดำริส่วนพระองค์หลายโครงการ ที่มุ่งเน้นการแก้ปัญหาการขาดสารอาหารของเด็กในท้องถิ่นทุรกันดาร และพัฒนานำมาสู่การให้ความสำคัญทางด้านการศึกษา เพื่อการพัฒนาราษฎรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานในงานเทศมหาชาติเฉลิมพระเกียรติของสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา เวลา 15:04 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาสำนักพระราชวังสนามเสือป่าทรงเป็นประธานในงานเทศมหาชาติเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 70 พรรษา พุทธศักราช 2568 สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาร่วมกับโรงเรียนจิตรลดาและสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์และเครือข่ายของสถาบันจัดงานเทศมหาชาติเฉลิมพระเกียรติครั้งนี้ขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทยมาโดยตลอด คณะผู้จัดงานได้อาราธนาพระธรรมกถึกจากวัดต่างๆที่มีภูมิรู้ภูมิธรรมและมีความสามารถด้านการเทศมาแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดกทั้ง 13 กันให้ครบถ้วนภายใน 1 วันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาเพื่อให้ได้อานิสงส์สูงสุดและเพื่อเชิดชูบูชารักษาประเพณีการเทศมหาชาติให้คงอยู่สืบไป ทั้งนี้การเทศมหาชาติเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาและน้อมรำลึกถึงมหาบารมีในพระมหาชาติซึ่งเป็นพระชาติสุดท้ายก่อนที่จะประสูติเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สำหรับพระธรรมเทศนามหาชาติที่ทรงสดับในครั้งนี้คือกัน 8 กันกุมารมีพระครูวินัยทรกิติศักดิ์โคตมะสิทโสสศรียวนวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเป็นผู้แสดงพระธรรมเทศนา กล่าวถึงพระเวสสันดรทรงให้ทานโอรสและธิดาแก่เฒ่าชูชก อานิสงส์จะได้ไปบังเกิดในสวรรค์6ชั้นในสมัยพระศรีอริยเมตไตรมาอุบัติจะได้พบศาสนาของพระองค์ ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับพระราชทานพระราชวโรกาสให้คุณหญิงสุมณฑาพรหมบุญอธิการบดีและคณะผู้จัดการเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนนักศึกษาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาอ่านกลอนถวายพระพร ผู้แทนนักเรียนโรงเรียนจิตรลดาอ่านกลอนถวายพระพรชัยมงคลเป็นภาษาต่างๆรวม6ภาษา นักเรียนนักศึกษาคณะผู้บริหารคณาจารย์และบุคลากรสถาบันร่วมขับร้องเพลงเทพของไทยและร่วมถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2568 ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดามาโดยตลอด เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 2 เมษายน 2568 โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติ 70 พรรษาเทพรัตน์รัตนมณีของแผ่นดินตอนที่ 3 แสงแห่งความหวังส่องนำปวงประชา
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงอุทิศพระองค์เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยมานาน 45 ปี พระราชกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติมิได้จำกัดอยู่เพียงการศึกษา หากแต่ครอบคลุมถึงสาธารณสุข โภชนาการ และการสร้างอาชีพอย่างยั่งยืน ในระยะแรกทรงจัดตั้งโครงการต่างๆเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนผู้ยากไร้ในชนบท โดยเฉพาะการส่งเสริมสุขภาพอนามัยและแก้ไขปัญหาภาวะทุพโภชนาการ ทรงตระหนักว่าเด็กจะเรียนหนังสือได้ไม่ดีถ้าท้องหิวหรือเจ็บป่วย จึงทรงริเริ่มโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในปี 2523 ทรงส่งเสริมให้โรงเรียนตชด.และชุมชนรอบโรงเรียนทำเกษตรแบบอินทรีย์อิงวิถีธรรมชาติไม่ใช้สารเคมีปลูกพืชผักปลอดภัยและเลี้ยงสัตว์ ผลผลิตที่ได้บริโภคในครัวเรือนและแบ่งปันกันเพื่อโภชนาการที่ดี หลังจากนั้นทรงขยายงานพัฒนาในด้านอื่นๆเพิ่มเติมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนให้ดียิ่งขึ้น พร้อมทั้งขยายพื้นที่การดำเนินงานครอบคลุมทุกจังหวัดทั่วประเทศ หนึ่งในพระราชกรณียกิจสำคัญคือการวางรากฐานเกษตรกรรมแบบดั้งเดิมพัฒนาสู่เกษตรกรรมแบบยั่งยืน นอกจากเรื่องดินและน้ำที่เป็นปัจจัยหลักแล้ว การมีพันธุ์พืชที่ดีให้เกษตรกรปลูกก็เป็นเรื่องสำคัญมาก โครงการศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริจึงถือกำเนิดขึ้นในปี 2552 เพื่อผลิตพืชสายพันธุ์ดีสะสมสำรองไว้เป็นเมล็ดพันธุ์พระราชทานแก่เกษตรกรทั่วประเทศ ภายหลังได้ขยายการพัฒนาไปยังพื้นที่หน่วยทหาร เกิดเป็นโครงการทหารพันธุ์ดีแหล่งผลิตพันธุ์สัตว์และพันธุ์ผักพระราชทานสร้างความมั่นคงทางอาหารให้ประเทศชาติพึ่งพาตนเองได้ทั้งในยามปกติและในยามที่เกิดวิกฤตภัยพิบัติต่างๆ การส่งเสริมให้คนทุกเพศทุกวัยมีทักษะด้านอาชีพเป็นอีกหนึ่งพระราชกรณียกิจที่สะท้อนให้เห็นถึงพระวิสัยทัศน์ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน ทรงสนับสนุนให้ปราชญ์ชาวบ้านและผู้เชี่ยวชาญงานอาชีพแขนงต่างๆช่วยถ่ายทอดความรู้สู่คนรุ่นหลัง ซึ่งนอกจากจะเป็นการสืบสานสิ่งดีๆที่มีอยู่เดิมแล้ว ยังช่วยให้คนมีงานทำพึ่งพาตนเองได้ มีร้านภูฟ้าและร้านพัดพัดที่ก่อตั้งขึ้นตามแนวพระราชดำริและอีกหลายร้านค้าในพระองค์รับซื้อผลิตภัณฑ์งานฝีมือท้องถิ่นไปจัดจำหน่ายเพื่อนำรายได้ไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนโครงการต่างๆตามพระราชดำริต่อไป สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ยังทรงตระหนักถึงปัญหาการเข้าถึงบริการสาธารณสุขของประชาชนในถิ่นทุรกันดาร จึงมีพระราชดำริให้จัดตั้งหน่วยแพทย์พระราชทานในปี 2532 ออกปฏิบัติงานทุกครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินไปในถิ่นทุรกันดาร เพื่อตรวจรักษานักเรียนและประชาชนที่เจ็บป่วยโดยไม่คิดมูลค่า ในปี 2558 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล สนับสนุนการดำเนินงานของโรงพยาบาลชุมชนในพื้นที่ห่างไกล จัดหาอุปกรณ์และครุภัณฑ์ทางการแพทย์สงเคราะห์ผู้ป่วยที่เดือดร้อนให้มีสุขภาพดีอยู่ในสังคมและชุมชนที่ปลอดภัยมีความสุข นอกจากนี้ยังทรงจัดการให้มีศูนย์โปรตอนบำบัดแห่งแรกในประเทศไทยที่ศูนย์โปรตอนสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย และเป็นแห่งแรกในอาเซียน ช่วยเพิ่มโอกาสให้ผู้ป่วยโรคมะเร็งมีชีวิตยืนยาวขึ้น แสดงให้เห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงวิริยะอุตสาหะส่งเสริมให้คนไทยเข้าถึงเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ทันสมัย มีโอกาสรับการรักษาที่ดีที่สุดและเข้าถึงง่ายที่สุด พระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลและน้ำพระราชหฤทัยที่เต็มเปี่ยมด้วยพระเมตตาของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นดังแสงแห่งความหวังของปวงชนชาวไทย